สวัสดีครับผมพบกับผมนายชากวาเกียนแคสเตอร์นะครับ ตอนนี้คุณอยู่กับเกม Dead Realm นะครับผมเนี่ยผมมาเล่นต่อจาก part ที่แล้ว ครับผมก็คือครั้งที่แล้วผมให้คำสัญญาว่าผมจะเล่น Arcade Seek and Leave นะครับผม โอเคเราจะหาห้อง คนแบบเยอะๆเยอะหน่อย ถ้าเป็นไปได้ เป็นไปได้นะครับผมจังหวะนี้เป็นไปได้ ผมคิดว่าคงไม่น่าจะได้เล่นนะครับผมในคืนนี้ ผมเล่น Hide and Seek แล้วกันนะฮะ ขอเล่นเป็น Hide and Seek แล้วกัน ผมไม่แน่ใจนะฮะว่า Arcade Seek and Leave กับ Hide and Seek อ่ะ มันเหมือนกันหรือเปล่า อุ้ย โอเคอะ มีเสียงวิญญาณอ๋อ อุ้ย อุ้ย เดี๋ยว เฮ้ย กูหลอน เฮ้ย ผมหลอนจริงจังเลยโอเคเราจะมาเล่นเป็นเบเกอรี่ฮะเบเกอรี่กรีกรีไม่ใช่กะหรี่นะ โอเคเราเล่นเบเกอรี่ฮะ โอเค กด ready แล้วนะครับผม ซึ่ง ตอนนี้เราก็ต้องมานั่ง รอคนนะครับผม ปิงผมก็ ไม่เปลี่ยนแปลง รักเธอคนนี้จริงไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้วคนละเปลี่ยนแปลงฮะ โอเค งั้นเอางี้แล้วกันนะผมจะตัดไปตอนที่ คนมาครบแล้วกันนะผม 6 player to start นะ ก็คือเขาจะนับ 6 คนเพื่อเล่นนะครับผม โอเคแล้วเดี๋ยวผมจะลัดไปตอนที่เราเข้าเกมกันเลยดีกว่านะ ครับผม โอเคนะครับผม ตอนนี้คนก็ครบแล้วนะครับผม ก็เข้ามาเล่นกันเลย โอเค ไอหน้าผีฮะ อุ้ย เสียงเพลงเข้าหรือเปล่าเนี่ย โอเค รอฮะรอ อุ้ย ปิงผมเยอะก็ต้องทำใจฮะ เล่นเซิร์ฟฝรั่ง โอเค เราได้เป็นผีนะครับผม อะไร โอเค คิดอยู่ผมจะเลือกตัวอะไร ต้องเล่นตัวที่แบบเถื่อนๆฮะ แกนมายาโก้กับแกนมานะ อันนี้บัชเชอร์ อองอองเหรอ เฮ้ย อองหรืออิงวะ ผมอ่านไม่ออก <laughs> วูฟแจ็คสัน วูฟแมน เบบี้วิลเลียม แจ็คโก และตัวสุดท้ายเลสเตอร์ โอเค เราจะไปเล่นเป็นไอเตี้ยมาตื่นนะครับผม โอเค เราเล่นเป็นไอเตี้ยมาตื่นนะ นะฮะถ้าเราเป็นผีเราก็จะโดนกรงขังเนี่ย ถ้าผมจำไม่ผิดนะฮะ เขาตั้งไว้ที่กี่ราว3 ราว3 รอบ อุ้ย เขาตั้งไว้ที่3 รอบนะครับผม อ้าว กำไม่ผมอะไรเนี่ย คลิกอะไรไม่ได้เลย โอ้6 นาทีโอ้โหหากันบานเลย คลิปนี้ยาวแน่นอนแน่แน่ โอ้ใจหาย เจอผู้โชคร้ายหนึ่งศพแล้ว ซึ่งไม่รู้ว่ามันเขาลงไปหรือยังอุ๊เอากูขึ้นไป โอเคเราวิ่งวิ่งวิ่ง แดก แดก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 รีบดิรีบรีบ แดกไปถึงศพนะผมไอ้เหี้ยปิง กู300กดแทบไม่ได้ ข้างบนนั้นมีคนไหมไม่มี ถ้าเล่นโหมดนี้มันจะเล่นยากหน่อยครับผม ก็ที่มันเล่นยากก็เพราะ กูล่วงโอ้ย อยา โอเคตกใจ ก็คือที่มันเล่นยากก็เพราะว่า มันไม่มีเรดาร์หาผีหาคนนะ โอ้ย ปิงอะไรมันจะเยอะขนาดนั้นโอ้ยตายแล้ว เอากูอยู่ไหนวะเนี่ยเอาชิบหายแล้วกูเอากูหลงเอา ตอนนี้ผมชักงงกับด่าน แล้วสิ โอ้ยผมรู้สึกโอ้ยอุ้ยแหลก แหลกจัดชัดจริงปลาร้าหล่นคนเหล็กสีมณีเด้งเลยนะครับผม โอ้ยหายากอ่ะ มันหายากมาก ด้วยความแหลกขนาดนี้ และการที่ไม่มีหอกอะไรเลย อุ้ย ท่านเป็นผีเรานี่หว่า โอ้โห คลิปนี้ผมตอนที่ผมซ่อนตัวผมอาจจะตัดให้มันสั้นลงนะเพราะผมว่า มันเล่นกันตั้ง6 นาที ซึ่งเป็นผีผมก็จะไม่ตัดออกนะ ก็ได้ชมความโง่ของผมไปเต็มเปาครับผม คุณผู้ชม กูวนที่เดิมใช่ไหม บอกกูที ผมว่าผมวนอยู่ที่เดิมว่ะ ผมรู้สึกงั้นนะ เอ๊ะ ทำไมตรงนี้เปิด เฮ้ย ที่ตรงที่ฆ่าหมูนี่ อ๋อ อ๋อ มันเปิดห้องได้ โอ้โห กูก็ควาย ไอ้ตรงนี้ผมสงสัย ไม่เอาออกไงวะ ดันหมู ดัน ดันไว้ เย่ออกได้แล้ว ดันตรงนั้นไป กู โอ้ย โอ้ย ขอโทษครับ <laughs> ขออภัย รู้สึก จะเป็นว่า เอ้า เวน บักอีก โอ้โห อยู่ไหนกันหมดวะ โอ้โห ผม <laughs> โดยผมว่าผมไม่เซียนโหมดนี้จริงจังอะ เฮ้ย เจอคนแล้ว โอ้ย สนุกสนาน กันเลยทีเดียวเสียวนะผม <laughs> กูแพ้ โอ้โห โห ฆ่าไปได้3ตัวครับผม โอ้โถเอ้ย รอบหน้าผมไม่ขอเป็นผีนะฮะ ครับ โอเค ซึ่งใช้คำว่าอยู่บนนี้ ดอนปลอดภัยมากๆอะ โอเค มีสแตมิน่าวิ่งเลยชิบหาย โอเค เรา ครับเราต้องมาหลบในที่ที่เก่งของเราโอเค โอเคครับผมจะตัดโอ้ย ถ้าผมมาที่ซ่อนดีๆนะผมก็จะตัดนะครับผม ครับ มืดจัดชัดจริงปลาร้าหลุนคนเหล็กสีมานิดนึง โอเคครับเราได้ที่ซ่อนแล้วผม โอเคดึงเข้ามา โอ้ย เดี๋ยวดิเดี๋ยวอ้าวกำ คนเล่นเขาออกไปฮะ โอ้โหโถเอ้ย ตานี้ก็ชนะหมดเนี่ยฮะผีเสือกออก ผีเขาก็คงคิดว่าเล่นโหมด Seek Leave นะฮะเฮ้ยก็มันก็หาย Seek Leave นี่หว่า เขาก็คงคิดว่า มันไม่ปลอดภัยนะครับผม ผียังไม่เกิดฮะ อุ้ย โอ้ย จ้องหน้าผีมากๆไม่ดีฮะ เอาเฮ้ยเฮ้ยหมอบดิเฮ้ยเออเฮ้ยเฮ้ย โอเค ตรงหมูเฮ้ยยะ เฮ้ยยะ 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 เฮ้ยยะที่เก่งเราที่เก่งที่เก่ง ปิง ปิงปิงอย่าขึ้นตอนนี้ลูกลูก ลูก โอ้ย หุยหุยหลินปิงเลยโอ เคเราจะซ่อนที่นี่นะครับผม ผมจะทำการซ่อนที่ตรงนี้นะฮะครับผมแล้วผมจะถัดไปตอนที่ เหลือสัก30วิสุดท้ายนะครับผมโอเคนะ ไปกันเลย นะครับผมเราก็มาถึง30วิสุดท้ายกันจนได้นะฮะ โอ้ยผมนี่เจ็บแป้วเลยฮะ คือดูทางซ้ายล่างชื่อหน้าผมโดเดคนเดียวแล้วที่เป็นคนนะครับผมเฮีย โอเคเราจะใช้กล้องหาผีกันนะครับผมพี่ป๋องครับผมคิดว่าผมเจอผีนะพี่ป๋อง จริงเหรอครับ หมูสัน โอเคเราก็ yes รอบนี้ก็ชนะไปนะผม ใครที่ดูคลิปผมอะ เอามุมซ่อนตรงนี้ไปใช้ได้นะครับ โอ้ยผมเหนื่อยใจเลย ตายเถอะ yeah 2 วินนะรอดไป5 นาทีค่ะ นะครับผม ครับแล้วก็รีบ exit ฮะมันเหนื่อยฮะ <laughs> นี่ตายเถอะ โอเค9บวก10เท่ากับ22 21 What the fuck โอเค ผมก็คิดว่ามาดูหน้าของเฉยๆลองปิดนะโอ้โหมีด้วย มีเซิร์ฟไทยด้วย ครับก็อยากเล่นนะครับผมแต่ว่า วันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับซึ่งเวลาผมหมดแล้ว <laughs> ก็ผมอาจจะ cast Dead Realm อย่างนี้ไปเรื่อยๆก็ได้ครับผมก็ ถ้าเป็น Hide and Seek แบบไม่มีเรดาร์จับผีฮะ คุณก็เอาเทคนิคผมหรือที่ซ่อนผมไปเล่นกันได้นะครับผมแต่ถ้าคนที่เป็นผีดูก็สวยไปฮะ <laughs> โอเคครับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ